คือมาอย่างนี้ก็ให้อย่างนี้ไปเลย ไม่มีถอดนะ สุดยอดเลยนะฮะ เนี่ยมาเลือกแรกๆก็จะดีอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องดักนะฮะ ติดตาม Facebook ได้เลยนะ นะเดี๋ยวผมจะปัด Facebook รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปหมดเลยนะฮะ มาเลือกได้เลยเนี่ย มาก่อนก็จะมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ นี่เขาแกะกันอย่างนี้เลยนะ แกะแบบนี้นะ โอ้โหเป็นไง โอ้โหเนียบเนียบนี่เช็คหมดเลย โอ้โหซี่ลวดก็คาร์บอนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่เบาะนะฮะวิสิกพันมาเรียบร้อย อ๋อขอบคุณครับผม โอ้โหมีนี่มามาวันแรกดีอย่างนี้เองนะฮะมีข้าวแจกด้วยนะนี่โอ้โห
อันนี้มีแรงเลือก
นี่มีข้าวแจกลูกค้าด้วยนะเนี่ย
ครับครับครับข้าวบริการใครมาแต่เช้า
โอ้โหนี่ใจดีมากนะใครมาแต่เช้า
ใครมาแต่เช้าก็
นะเลี้ยงข้าวด้วย
มีข้าวมีน้ำกินไม่อดไม่อดอยากหรอก้
โอ ยนี่นี่นะครับพาไปดู นี่นะฮะมีกล้วยมีขนมให้กินด้วยนะฮะมาถึงที่นี่ใจดีมากนะฮะทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะพ่อค้านะ
โอ้ใครมาก็กินได้
มาซื้อคันเดียวก็ได้กินนะฮะ <laughs> นี่นี่ช่วยจัดโอ้โหกล้วยนี่ นี่นะฮะ โอ้ใจดีมากวันนี้รถเข้านะฮะเอาข้าวมีข้าวเลี้ยงด้วย นี่ นะ
พี่หนุ่มเลือกมาเลยพี่
อ่าครับผมขอบคุณมากทานมาแล้วครับทานมาแล้ว นี่นะฮะมาจอดเต็มเลยเดี๋ยวจะเต็มร้านเนี่ยนะฮะคือร้านจอดรถเนี่ยรับรองไม่พออย่างเงี้ย รถกระบะจะมาจอดเรียงกันตรงข้างหน้าเต็มไปหมดเลยนะฮะแน่นอนอยู่แล้ว นี่ฮะ โอ้โหนี่ นี่นะฮะเรียงไปนี่เดี๋ยวผมยังไม่เห็นรถไฟฟ้านะเดี๋ยวพาไปดูรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าก็มีนะ รถไฟฟ้าก็มีนะฮะ ยี่แกะกันใหญ่เลยเนี่ยมาถึงนี่เลย มาถึงตรงนี้ Cannondale เนี่ยคาร์บอนด้วยนะคันนี้โอ้โหนี่ โอ้โหนี่มาอย่างนี้เลยอันนี้คือที่เราเห็นเนี่ยคือตามสภาพมาก่อนนะเดี๋ยวเขาต้องล้างขัดนะไม่ต้องห่วงนะ มาตามตามสภาพอย่างนี้เลยถ้าสภาพไหน มันมีรอยนิดหน่อยมันก็ตามสภาพไปนะฮะแต่รับรองว่าถูก ตรงนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นขายส่ง ขายส่งจักรยานแล้วมันไม่แพง นะฮะ โอ้นี่มีคันนี้มาด้วย สีม่วง จักรยานอะไรวะเนี่ย นี่นะฮะ สีม่วงเลย ม่วงจ๊าดเลยนะฮะ จักรยานสองสองที่นั่งสองเบาะนะมีแฮนด์จับนี่เอาไปเอาไปที่ท่องเที่ยวได้นะ สามารถเอาไปให้เช่าในสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะฮะมีพับได้ด้วยเนาะ โอ้นี่รถสามล้อก็ยังเหลืออยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรทำนะรถเข้าใหม่นะ ขายดีจริงๆนะที่นี่ ถือว่าเป็นเอเย่นใหญ่เลยนะเอเย่นที่ใหญ่ ใหญ่มากนะฮะ นะ ถือว่าใหญ่สุดๆเลยนะฮะตรงนี้ Land Bike นะฮะเติบโตมาเนาะแต่ก่อนเนื้อที่นิดเดียวนะฮะมีไม่กี่คันนะไม่กี่ร้อยคันตอนนี้ล่อเป็นหลักพันเลยนะฮะ เป็นพันคันเลยนะฮะ นะ เป็นพันพันคันนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่หน้าร้าน Land Bike นะตรงนี้ นี่ นี่นะฮะ จำหน่ายจักรยานญี่ปุ่นมือสองนะฮะ พร้อมซ่อมและอะไหล่นะแต่วันนี้นะวันนี้จำหน่ายอย่างเดียวก่อนนะฮะเลือกอย่างเดียวยังไม่พร้อมซ่อมนะ <laughs> นะเจ้าหน้าที่เขาไป อันนี้หมดนะฮะดูดูดู ดูอะไรนะดูจักรยานหมดนะฮะ อ่าแปดโมงถึงสิบเจ็ดนนะ ดูนะฮะเบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้นะโทรมาสอบถามได้แต่วันนี้คงรับไม่ได้นะ นี่นะฮะจำหน่ายจักรยานมือสองพร้อมอะไหล่นะ Facebook ติดตาม Facebook ได้เลยนะฮะนี่สมรศรีลาล้อมตรงนี้นะฮะ Facebook คีย์เข้าไปตรงๆตัวเลยนะฮะ แล้วก็ไลน์ไลน์ไลน์พิมพ์คำว่า Land Bike ตรงนี้นะฮะ Land Bike ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยไลน์นะฮะ Land Bike นี่หรือจะ คิว อาร์ ตรงนี้ก็ได้นะไลน์ เนาะ นี่นะฮะ ไลน์ Land Bike นะฮะ อยู่ที่พุทธมณฑลสายหกนะหลายคนถามผมมาเยอะเลยอยู่ตรงไหน เนี่ยนะฮะ ทางเข้าตลาดน้ำดอนหวายไปวัดไร่ขิงเนี่ยตรงเนี้ย นะฮะก็คือตรงเนี้ยปากทางพุทธมณฑลสายหกที่เห็นรถรถเข้ามาตรงเนี้ย ตรงนี้คือสะพานกลับรถนะที่เห็นขึ้นไปเนี่ยเลี้ยวที่รถเดี๋ยวจะเห็นรถคันขาวเนี่ยกระบะนี้เลี้ยวเข้าไปก็คือเนี่ย ตรงเนี้ยพุทธมณฑลสายหก ใครที่มาจากตรงนี้คือบรมราชชนนีนะก็วิ่งมาได้เลยวิ่งมาแล้วก็นี่นะฮะบรมราชชนนีแล้วก็ อ่าวิ่งเส้นในนะเข้ามาที่เส้นใน นะเส้นในแล้วก็ชิดชิดซ้ายมานะก็จะเจออยู่ตรงนี้แหละ นะ นี่นะฮะอ้าวนี่มีทีมงานมาด้วยนี่โอ้โหมามากันเลยนะฮะนี่นี่มาแล้วนะฮะ ทีมงานมาด้วยนี่โอ้โหนี่ นะฮะ มาแล้วสองช่องนะฮะมามาอัปเดตให้ชมนะก็จะมาอัปเดตกันตอนรถเข้าก็จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะ นี่นะฮะ นี่อันนี้ก็คือหน้าอันนี้คือรถเก่านะรถเก่าซื้อขายได้ นะนี่มาแล้วสองหนุ่มนะสองหนุ่มวันนี้มาอัปเดตด้วยนะฮะรถลงก็เลยนัดกันมานะฮะแต่มาไม่ทันนะฮะ <laughs> ลงตั้งแต่ตีห้านะฮะมาไม่ทัน นะ ไม่เป็นไรนะฮะเช้ามากนะเพราะว่า เอ่อรถคอนเทนเนอร์เขาต้องมา รถคอนเทนเนอร์มาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะฮะเพราะว่าติดติดเขาเรียกว่าติดอะไร ติดติดเวลารถนะ ก็เลยมานี่นะฮะ อ่ะ อ่ามามามาอัปเดตกันนะฮะ นี่ฮะ โอ้นี่อันนี้คองาโก้นะฮะข้างในนี่คองาโก้ตัวใหญ่คองาโก้ ผู้ถือว่า หลากหลายจริง เยอะจริงจริง
แต่ว่าถ้าเกิดเขา เรียกค่าเสียหายเขาคงน่าจะเป็นราคาเต็ม
โอ้ จะยกอะไรไปเนี่ย ยกไปแล้วนะฮะ
ก็ไม่รู้ล็อตไหน
สวัสดีครับอ่า
คือเขาคงคงไม่ไม่ได้เรียก
โอ้โหนี่อันนี้คือยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เนี่ย โคน่านะโคน่า เป็นเสือภูเขานะฮะ โอ้โห ซา แล้วนี่กลับหัวด้วยนี่ นี่อะไรเนี่ยสเต็มของเขาอะไรเนี่ย ลุงลังลังอะไรเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ นี่เพิ่งได้กินข้าวเช้ากันนะฮะเนี่ยข้าวเช้านะ มีข้าวเลี้ยงด้วยนะฮะนี่สมาชิกใครมามาแล้วสวัสดีครับนี่ นี่นะฮะ ใจแอนนะฮะ โอ้โหนี่คอนนาเดลคันนี้นะฮะเฟรนนี่ กำลังทำอยู่เลยนะฮะนี่ ที่นี่ทำด้วยนะฮะรับทำด้วยก็คือลูกค้ามาแต่ว่าวันนี้ที่ลดลงเนี่ยยังไม่ได้ทำนะฮะไม่ไม่ช่างช่างช่าง ช่างไม่มีทำไม่ได้นะฮะ แยกร่างทำไม่ได้เนาะ นี่นะฮะ อ่ะ ว่า
เดี๋ยวพี่เบนเขาจัดการเดี๋ยวผมไปธุระก่อน
อ๋อ โอเค อ๋อ
พอดีมีงานด่วน
เอาไปละโอเค
ไปแล้วพี่เจอกัน
ใจแอนนะฮะใจแอน อันนี้นะฮะ เค ที นะดาวฮอนนะฮะ คันนี้นะฮะ
พี่แดงไปแล้วสวัสดีครับ
นี่รอนะ
ผมส่งมาส่งลูกน้องผม
นี่ อ่ะ นี่นะฮะ โอ้นี่อันนี้รถอะไรวะเนี่ย รถไฟฟ้าปะเนี่ย ไม่ใช่เนาะโอ้แต่มันพับอะไรของมันเนี่ย สุดๆ โอ้คันนี้แปลกมากนะฮะ อะไรเนี่ย อ๋อมิยาตะโอ้โหไม่น่ามิยาตะทำรถได้ขนาดนี้เลยนะ สุดๆจริงๆ